กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่ได้พี่น้องเด้อนะครับ แนวทางของปู่นะครับปึงส่งมาเมื่อวานนี้เนาะ ก็เลยสิมาลงให้พี่น้องได้พิจารณากันนะครับของงวดประจำวันที่ 28 นะครับเนาะของลาวพัฒนานะครับคือมื้อนี้เด้อพี่น้องนะ วันสุดท้ายพี่น้องนะครับของลาวพัฒนาเด้อ วันสุดท้าย หรือว่าโค้งสุดท้ายพี่น้อง นะครับ ของลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปใส่วันที่นะครับเดี๋ยวสิไปจับคู่นะครับ อย่างไรพี่น้องก็จะลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังใจ นะครับเนาะ สำหรับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ ให้พี่ให้น้อง พิจารณา นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวใส่วันที่กันก่อนพี่น้องมื้อนี้วันที่20วันนี้วันที่28เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้วันที่28เนาะ ออกมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อวันที่28นะครับ วันที่28พี่น้อง วันที่28กพ.พี่น้องครับผมกพ. 2568พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองเด้อ ลาว พัฒนา ปู่ทอง นะครับลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บนล่าง ลาวพัฒนา ปู่ทองวิ่งบนล่างนะครับ7กับ8พี่น้องนะครับ7กับ8พี่น้อง จับคู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับเนาะเดี๋ยวใส่เส้นใต้ไว้ก่อนพี่น้อง นะครับ จับคู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวปูสิมาจับคู่ให้เนาะ จับคู่อะไรพี่น้อง ของปู่ทองเนาะจับคู่7 0 7 1 7 2 7 3พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่ ทองพี่น้องจับคู่ ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งชุดที่สองของปูกันนะครับ แนวทางของปูเข่าหรือหลุดหลุดหรือเข่า งวดประจำวันที่28กุมภาพันธ์คือมื้อนี้พี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง พี่น้องรู้ผลกันทันทีพี่น้อง พอจะดีอาการดีขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้รุ่นได้ชมได้พิจารณากันแน่นอน นะครับ ชุดที่สองของปู่ทองเนาะ นะครับ8 0 8 1 8 4 8 6นะครับ นี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่ทองนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องไปเบิ่งไปประกอบกับสิ่ง ที่เพิ่น เข้าหูเข้าตา สิ่งที่เพิ่น ว่าสิมา กับสำนักต่างๆพี่น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อ นะครับหลายๆสำนักพี่น้องประกอบกันไป นะครับวันพุธที่28พี่น้องนะครับ วันพุธที่28กุมภาพันธ์พี่น้อง2568เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่ทองพี่น้อง วิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้องนะครับจับคู่70 71 72 73พี่น้อง80 81 84และ86พี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาได้พี่น้องเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากับแนวทางมีเข่ามีดุดพี่น้องนะครับเนาะจังใดก็ขอฝากปู่ทองไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมพี่น้องนะครับเนาะแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันปู่ทองพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ